สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ Honda Click นะครับรถเนาะซื้อได้ประมาณ1 ปี ไมล์รถอยู่ที่ 13,850 กิโลนะครับสีขาว Honda Click เนาะตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาจะใช้เหล็กแหลมๆแทงรูกุญแจบิดรูกุญแจได้พังดังนั้นขโมยผมก็จะมาขันกันครับกดล็อก2 ครั้งนะครับ ตึกตึกใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับจะไม่รบกวนชาวบ้านครับไฟเลี้ยวจะออก มันจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจรถเราแทงปุ๊บบิด ลองบิดหรอ อันนี้เอาขาตั้งขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ลูกค้าบิดแล้วลองสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทไม่ติด บิดกลับก็ไม่หยุดจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก ถ้าอยากสตาร์ทที่หมดกดปุ่มสตาร์ท2 ครั้งไฟฟ้านะ2 ครั้งนะครับครั้งที่2ให้กดแช่ไว้นะครับ1 2ก็ติดเลยแล้วขับไปได้เลยเนาะ ไม่ต้องใช้ลูกกุญแจสมมติเราลืมล็อกลองเปิดกุญแจรถ เราลืมล็อกรถนะครับเปิดกุญแจรถลองสตาร์ทรถดู สตาร์ทรถปุ๊บเราเห็นพอดีเฮ้ยมันขโมยรถเราให้เรากดปุ่มปลดล็อก รถก็ดับเราก็ตามมาเอารถมาเนาะการขโมยราคา 1,200 นะครับรับประกันให้1 ปีจากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะ เบอร์โทรผมนะครับ 0858686711 วันนี้วันที่ 25 เดือน 8 ปี 56 ครับโอเคครับสวัสดีครับ